มีครีมกับมี oil ใช้ตัวไหนก่อนกันดีแนะนำว่าหากคุณนะคะมีเซรั่มมีโทนเนอร์ก็ให้ใช้ตัวที่เป็น water base ก่อน อย่างเช่นใช้เจ้าตัวโทนเนอร์ก่อน และตามด้วยเซรั่มของคุณนะคะ และก็ตามด้วยที่เป็นครีม base นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ argan cream นะคะ แบบนี้ได้เลย และตัวสุดท้ายนะคะ ก็ปิดท้ายด้วย argan oil นะคะ เพราะเจ้า oil เนี่ยค่ะ มันจะช่วยเคลือบที่ผิวด้วยนะคะ ตัวโมเลกุลเล็กๆของสารอาหารต่างๆ มันจะเข้าผิวไป แต่ค่ะเป็นเนื้อ oil เนาะ มันก็จะช่วยเคลือบผิวด้วย เพราะฉะนั้นพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ การสูญเสียน้ำของเรามันมีตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่หาเจ้าตัว oil ดีๆมาช่วยเคลือบเพื่อลดการสูญเสียน้ำของผิวเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวเราอะแห้งได้ แล้วก็นำไปสู่การเกิดริ้วรอยได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณมีทั้งสองตัวนะ ก็ทาครีมก่อน แล้วก็ทา oil ส่วนถ้าวันไหนที่คุณรีบเนี่ย สามารถหยดผสมกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้ครีมนะคะ ถ้าแบบรีบมากนะคะ ก็สามารถใช้ครีมแบบนี้นะคะ และก็ drop oil เข้าไปผสมได้ค่ะ เลยถ้าสมมติว่าในวันที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย ผิวมันแบบแห้งอยู่นะ แต่แบบเฮ้ยอยากเติมนะ เพราะจริงๆแล้วเจ้าในตัวเนื้อครีมของอาร์แกนตัวนี้นะคะ ก็ผสม argan oil อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นไม่พอ ฉันอยากใส่ oil เข้าไปเพิ่ม ฉันซื้อเพิ่มไปแล้ว ก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเนื้อครีมเนื้อ oil เนี่ยจริงๆมันไม่หนักผิวเลย แต่มันคงความชุ่มชื้นในผิวได้ดีเนาะ และก็ยังช่วยลดการสูญเสียน้ำที่ผิวด้วยนะ เติมน้ำมันดีๆที่ผิวคุณขาดเมื่อคุณอายุเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะใช้เจ้าตัวครีมก่อนนะคะ และตามด้วย oil นะคะ หรือใช้ผสมแบบเมื่อสักครู่ที่ปัดแนะนำก็ได้นะคะ หากคุณมีปัญหาผิวแห้งนะ ถ้าใช้ติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์เช้าเย็นนะคะ ผิวคุณจะสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้อย่างไรต่อเนื่องนะคะ เหมือนปัดที่ใช้มากว่า แปด ปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ใครชอบที่ดีแบบนี้นะคะ ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ว่าคุณใช้แบบไหนอยู่นะคะ แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะคะ